เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าใน CapCut มี เอ ไอ ช่วยสร้างรูปภาพช่วย generate รูปภาพให้เราด้วย และที่สำคัญใช้ฟรีไม่เสียเงิน และมันยังสามารถใช้งานได้ง่ายๆด้วยค่ะ
ก่อนอื่นให้แตะเข้าไปใน CapCut ค่ะ จากนั้นแตะเข้าไปตรงรูปสามเหลี่ยมชี้ลงทางด้านขวามือ และมองดูหัวข้อข้อความเป็นรูปภาพและแตะเข้าไปเลยค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆท่านไหนที่เพิ่งเปิดเข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรก ระบบจะให้เรากดยอมรับนะคะ เพื่อที่จะเปิดเข้ามาใช้งานในหน้านี้ ให้เพื่อนๆกดยอมรับได้เลยค่ะ และพอเราแตะเข้ามา หัวข้อทางด้านบนสุดจะมีคำว่าสร้าง มีคำว่านำเสนอ ในกรณีที่เราอยากจะสร้างรูปภาพเองให้แตะเข้าไปตรงคำว่าสร้างค่ะ จากนั้นแตะเข้าไปตรงนี้ค่ะ และพิมพ์ป้อนข้อมูลที่เราอยากจะให้ระบบนะคะ สร้างให้เรา เดี๋ยวขอยกตัวอย่าง ขอยกตัวอย่างประมาณนี้แล้วกันค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆแตะเข้าไปตรงนี้ค่ะ เพื่อเลือกขนาดอัตราส่วนของภาพ แตะเลือกได้เลยนะคะ ว่าอยากจะได้ขนาดไหน เดี๋ยวขอยกตัวอย่างเป็นที่หนึ่งต่อหนึ่งแล้วกันค่ะ จากนั้นติ๊กถูก และแตะเข้าไปตรงคำว่าสร้างได้เลย รอสักครู่นะคะ เขากำลังทำการประมวลผลให้เราอยู่ ระบบจะประมวลผลให้เราทั้งหมดสี่ภาพด้วยกันค่ะ เพื่อนๆแตะเลือกรูปภาพที่เพื่อนๆชอบได้เลยค่ะ อยากได้ภาพไหนแตะเข้าไปตรงภาพนั้นค่ะ จากนั้นมองดูเมนูคำสั่งทางด้านล่าง และแตะเข้าไปตรงคำว่าบันทึกค่ะ และรูปนี้ก็จะถูกบันทึกในคลังรูปภาพของเราเรียบร้อยค่ะ และถ้าหากเพื่อนๆอยากจะนำรูปภาพของตัวเองขึ้นมาเพื่อให้ เอ ไอ นะคะ สร้างรูปภาพใหม่ให้กับเราก็สามารถทำได้ค่ะ โดยการแตะเข้าไปตรงรูปภาพทางด้านมุมซ้ายมือค่ะ จากนั้นแตะเลือกรูปภาพของเราได้เลยค่ะ เดี๋ยวขอยกตัวอย่างเป็นภาพนี้แล้วกัน จากนั้นแตะตรงคำว่าเพิ่ม และหัวข้อทางด้านล่างให้เพื่อนๆค่ะ เลือกสิ่งที่จะอ้างอิงถึง เพื่อนๆจะเลือกใบหน้าคนหรือว่าเลือกวัตถุเลือกได้เลยค่ะ ในที่นี้จะขอเลือกเป็นวัตถุค่ะ เพื่อที่เราจะเก็บภาพของเราไว้ค่ะ จากนั้นแตะตรงคำว่าเพิ่ม และให้เพื่อนๆป้อนข้อมูลหรือว่าคำสั่งเข้าไปได้เลยค่ะ จากนั้นแตะเข้าไปตรงนี้ค่ะ เพื่อเลือกอัตราส่วนหรือว่าขนาดของภาพ เดี๋ยวขอเลือกเป็นหนึ่งต่อหนึ่งแล้วกันค่ะ จากนั้นติ๊กถูก และแตะเข้าไปตรงคำว่าสร้างได้เลย รอสักครู่นะคะ ระบบกำลังทำการประมวลผลและสร้างรูปภาพใหม่ให้เราอยู่ มาแล้วค่ะรูปภาพที่เราป้อนข้อมูลเข้าไป จากนั้นเพื่อนๆแตะเลือกรูปภาพที่เพื่อนๆอยากจะบันทึกได้เลยค่ะ เดี๋ยวขอยกตัวอย่างเป็นภาพนี้แล้วกัน จากนั้นมองดูเมนูคำสั่งทางด้านล่าง และแตะเข้าไปตรงคำว่าบันทึก และระบบก็จะทำการบันทึกรูปภาพของเราไปยังคลังรูปภาพในโทรศัพท์ของเราเรียบร้อย จากนั้นกดย้อนออกมาได้เลยค่ะ และเรามาดูว่ารูปภาพที่เราสร้างจาก เอ ไอ มาบันทึกอยู่ในอัลบั้มรูปภาพของเราเรียบร้อยหรือยัง ให้เพื่อนๆแตะเข้าไปตรงคลังรูปภาพหรือว่าอัลบั้มรูปภาพของตัวเองค่ะ นี่ค่ะมาเรียบร้อยแล้วค่ะ รูปภาพที่เราให้ เอ ไอ สร้างให้เรานะคะ
เพื่อนๆลองนำวิธีนี้ไปใช้กันดูค่ะ ได้ผลยังไงติดขัดตรงไหนเม้นไว้ใต้คลิปนะคะ